สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ KruDear in Classroom ค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็เป็นวันเสาร์ค่ะ เป็นวันหยุดของใครหลายๆคนเลย แล้วก็เป็นวันหยุดของครูเดียด้วยเช่นกันนะคะ ในวันนี้เนี่ยนอกจากเราจะขายของนะคะ คือที่บ้านของครูเดียนะคะ ขายของเป็นร้านขายของชำค่ะ ก็นอกจากเราจะขายของแล้ว เราก็จะเตรียมของแพ็คของเพื่อที่จะเดินทางไปยังบ้านเกิดของครูเดียค่ะ ก็คือที่จังหวัดเลยนะคะ แล้วก็จะฝากหลานคนเล็กค่ะ ไว้กับยายกับตานะคะ เพื่อที่ทางบ้านนี้นะคะ ก็คือจะมีคุณปู่คุณย่านะคะ จะลงมือ ลงแรงทำนาค่ะ ก็เลยไม่มีใครดูหลานให้นะคะ ก็จะเอาหลานเนี่ยไปฝากไว้กับตากับยายค่ะ แล้วที่สำคัญก็คือครูเดียก็จะไปช้อปปิ้งค่ะ ไปซื้ออุปกรณ์ทำสื่อการเรียนการสอน แล้วก็ที่สำคัญเลย ก็คือไปซื้อวัตถุดิบในการทำอาหารกลางวันให้กับนักเรียนของโรงเรียนค่ะ ตอนนี้ได้เขียนเป็นรายการออกมาแล้วใน 5 วันนะคะ เพราะว่าสัปดาห์นี้เนี่ยเป็นสัปดาห์ที่ครูเดียเป็นคนรับผิดชอบในการซื้อวัตถุดิบมาทำอาหารกลางวันของเด็กๆค่ะ ก็ไปซื้อมานะคะ แล้วก็เอามาให้แม่ครัวที่โรงเรียนนั้นได้เตรียมทำอาหารให้กับเด็กๆค่ะ ซึ่งอาหารที่จะทำก็จะเป็นอาหารที่ครบ 5 หมู่นะคะ เป็นที่ต้องการของร่างกายของแต่ละคนให้มีความแข็งแรงนั่นเอง ก็เดี๋ยวขอตัวนะคะ ไปเตรียมของก่อน แล้วก็รอเวลาในการเดินทางค่ะ เพราะว่าเราต้องปิดร้านก่อน ก่อนจะเดินทางไปไหนนะคะ แล้วก็แจ้งลูกค้าหยุดร้านก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพบกันที่จังหวัดเลยค่ะ
The next day.
คาปูชิโน่ปั่นค่ะ แล้วก็ชานมปั่นค่ะ ชานมปั่นเป็นหวานน้อยนะคะ เอ๊ได้มาแล้ว นี่นะคะร้าน 20 บาทจะเป็นเพื่อนของคุณครูทุกคนได้ <laughs> เวลาเราอยากได้อะไรเราก็จะมาที่ร้าน 20 บาทค่ะ วันนี้เราก็ได้ตะกร้ามาแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะใช้ทำอะไรนะคะ นี่ น่ารัก มีอุปกรณ์ด้วย ร้าน 20 บาท เพื่อนของคุณครู อันนี้เราก็แวะมาที่ Mr. DIY นะคะ เดี๋ยวเรามาหาของแล้วเราก็จะไปทำสื่อการสอนกัน นี่ของเยอะมาก นี่ได้มาแล้วนะคะ เราจะไปอันนี้เอาไว้ทำ วอลเปเปอร์ ติดพวก บอร์ดต่างๆนะคะ แล้วก็อันนี้เอาไปทำตัวเล่นเกมเศรษฐีที่เราทำเอาไว้ เราไม่ต้องไปทำอะค่ะ เสียเวลา เราซื้อเป็นอย่างนี้เลย ทนด้วยค่ะ ไม่แพงด้วย เที่ยงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวเปียกกันค่ะ อันนี้เป็นข้าวเปียกลานชัยอยู่จังหวัดเลยนะ นี่ร้านประจำเลย เดี๋ยวเราจะเดินไปกินกันนะ เดี๋ยวไปดูกันว่าข้างในมีอะไรค่ะ น่ากิน แตก โอ้
กินปากหม้อไหมเนี่ย แม่อยากกินปากหม้อ
หืม
ปากหม้อ
นี่ ลงแล้วเรียบร้อยน่ากินสุดๆคนดัง ได้กล้วยปิ้งแก้เผ็ดมา 3 ไม้ 20 บาท
ไปไหนเนี่ย
ไม่รู้กินกล้วยก่อน เราจะไปไหนล่ะ
กลับบ้านนอน
เราได้ครบหรือยังของนะ อะไร อันนี้ที่บ้านเรียกเมี่ยงลาวค่ะ แม่ทำไว้ให้กิน พอเราบ่นว่าอยากกิน แม่กับอาก็จัดการเตรียมเครื่องให้เรากินนะคะ นี่เลยหน้าตาน่ากินไหม เป็นสมุนไพรล้วนๆนะคะ แล้วก็มีกากหมูแคบหมูนั่นแหละนะคะ ใส่กับสมุนไพรต่างๆ ส่วนน้ำเมี่ยงนะคะ ก็จะมีส่วนผสมของปลาร้าด้วย นัวสุดๆเลยค่ะ
เปื้อนๆนะสกปรกนะ เหม็นมันเหม็น เย็น เย็น เย็นยังไงกิน เยับ
สัปดาห์นี้ครูเดียรับหน้าที่ทำอาหารกลางวันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาซื้อวัตถุดิบต่างๆ เตรียมเพื่อที่จะนำไปให้แม่ครัวที่โรงเรียนทำกันค่ะ <laughs> เดี๋ยวเรามาซื้ออาหารกลางวันกันค่ะ
พอว่า ไปที่นั่น
โอ้ นำด้วยกะทิ กระเทียม มีหลายเมนูเลย นี่เขียนเอาไว้ หลายเมนู แล้วก็เงิน
น่าพอแล้วนะ เพราะว่าใส่ไม่เยอะหรอก
เยอะมาก <laughs> เอาหัวไชเท้าไปใส่ด้วยนะ เลย แครอทสวยๆ นี่สวยๆสดๆ เอาหยิบไปเลย
ก็มีวันหมดอายุมันอยู่ดูอ่านดูซิเนี่ย หมดวันไหน
หมดอายุวันไหน นี่ไง
อืมเออเดี๋ยว
วันที่ 30 เดือน 6 สิ้นเดือน
เออ ยาปีก็48
หรอ เอาอะไร
แกเอาอะไรไป
ท่านลูกค้าผู้มีอุปการะคุณทุกท่านค่ะ เรียนท่านลูกค้าผู้มีอุปการะคุณทุกท่านค่ะ กรุณา เรียนท่านลูกค้าผู้มีอุปการะคุณทุกท่านค่ะ กรุณารักษาระยะห่าง
Day 2.
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ครูเดียก็กลับจากตลาดนะคะ เพราะว่าวันนั้นน่ะวันอาทิตย์ที่เราไปซื้อของกันนะคะ เราลืมเศษไก่ไปเลยค่ะ ที่เราจะเอามาใส่ในแกงเขียวหวานนะคะ ก็เมนูส่วนใหญ่ก็จะเป็นไก่ค่ะ เพราะว่าอาหารถ้าเราใส่หมูอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันก็จะไม่เพียงพอต่อค่าอาหารกลางวันเด็กๆนะคะ เพราะว่าเราเป็นโรงเรียนเล็กๆค่ะ เพราะฉะนั้นการถัวเฉลี่ยอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็จะไม่ได้เยอะเท่าโรงเรียนใหญ่ๆนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยเลือกไก่เป็นวัตถุดิบหลักค่ะ อ๋อแล้วก็นอกจากเศษไก่นะคะครูเดียก็ได้ซื้อก้อนเลือดมาด้วยแล้วก็พวกลูกชิ้นนะคะเอามาใส่เสริมกันให้แกงเขียวหวานของเราน่ากินค่ะแล้วก็ในวันถัดไปก็จะเป็นข้าวมันไก่แล้วก็วันสุดท้ายก็จะเป็นผัดไทยอร่อยๆนะคะ ทุกเมนูครบ5หมู่แน่นอนค่ะแล้วก็อร่อยแน่นอนเพราะว่าแม่ครัวที่โรงเรียนทำอร่อยมากนะคะจะเห็นได้ว่าครูเดียไม่มีทางที่จะผอมได้เลย เพราะว่าอาหารคุณครูที่พวกเราออกเงินกันเนี่ย แม่ครัวทำออกมาได้อร่อยนะคะเมื่อวานก็เป็นแกงเผ็ดไก่อร่อยมากกินข้าวพูนจานตลอดเลยครูเดียเนี่ยก็คือตอนเช้าไม่ค่อยได้กินอะไรใช่ไหมคะก็จะมีนมกับขนมปังแต่ถ้าตกเที่ยงเนี่ยคือพลังงานมันหมดแรงมันตกเหมือนน้ำตาลมันตกด้วยค่ะต้อง เสริมน้ำหวานแล้วก็พวกอาหารก็เลยจะเยอะนะคะก็ถึงจะมีแรง อายุก็ขึ้นก็เป็นแม่ลูกสามแล้วเพราะฉะนั้น <laughs> มันแบบว่า มันเหนื่อยง่ายแล้วก็เราก็อยากกินอะไรอร่อยๆตอนที่เราไม่มีพลังงานแล้วอย่างเงี้ยนะคะก็เดี๋ยวเราไปสู้กันต่อนะคะตอนนี้ก็ใกล้จะถึงโรงเรียนแล้วค่ะก็เดี๋ยวไปเจอกันที่โรงเรียนนะคะตอนเย็นเนาะเลิกเรียนนะคะจะได้ไม่รบกวนนักเรียนของเรา เดี๋ยวเจอกันค่ะ OOTD ของวันนี้นะคะก็เป็นชุดสีชมพู แบบนี้เลยนะคะ กับกระเป๋าคู่ใจ ลิงมาตอนเที่ยง
โอ้ยไปเลย
ตัวเดียวหลอกไปเลย
ตัวนี้มันไม่ไล่เนี่ย
เดินไปเลยเดินไปเลยมอเตอร์เดินไปเลยลูก ไปกับพี่เขา ใช่เดินไปกับพี่เขาเลย
แอบดีๆนะแม่หอเต้าอย่ามาเดินถือโชว์มันอยู่
จ้าเอ๋ ร้อนมากๆ
ใช้นี่ก็จะบอก
เฮ้ เรียบร้อย เยอะมาก